ก็สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับร้าน CKCK Shop บริการขายไก่ตันราคาถูกสุดคุ้มกันนะครับ วันนี้พี่ก็จะพามารีวิวไก่ตันราคาสุดคุ้มกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นตัวไหนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสที่พี่มาแนะนำนะครับ เป็นไก่ตันราคาสบายกระเป๋านะครับ ราคาแค่ 79 บาทเองนะครับทุกคน เป็นไก่ตันโมจิตื่นนะครับ รุ่นรับหมัดใหม่และดาบสมอนะครับผม ไม่มีเกลือแน่นอนนะครับ ก็คือการันตีรหัสแน่นอน โอเคนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราจะซื้อไปเลย พี่ก็ซื้อเป็น 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็กดซื้อสินค้าได้เลยนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผม แล้วก็รหัสจะมาอยู่ในประวัติการซื้อของเราแล้วนะครับ ให้เราทำการกดดูข้อมูลการสั่งซื้อ เพื่อแสดงรหัสยูแล้วก็ password นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรหัสกันเลย ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับรหัสจากร้าน CKCK Shop กันแล้วนะครับผมรหัสการันตีโมจิตื่นนะครับทุก skill เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในรหัสนี้ให้อะไรกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากเงินเลยนะครับผมก็มีอยู่ 17 ล้านนะครับผมก็เงินเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็แฝงเม็ดหรือเงินม่วงก็มีอยู่ 73,000เลยนะครับผมก็ทำผลตื่นได้หลายผลเลยนะครับผมต่อไปก็เป็นค่าพลังนะครับผมก็อัพให้ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจไปเล่นสายพลังหรือว่าสายดาบนะครับหรือสายผลนะก็สามารถรีได้นะครับผมก็มีที่รีให้พร้อมเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นไอเทมในตัวนะครับไอเทมในตัวนี้ก็มีเยอะมากเลยนะครับผมก็เป็นดาบคู่พร้อมมาพร้อมเล่นเลยนะครับผมดาบคาเวนเดอร์นะครับมีไม้พร้อมนะครับมิดไนท์นะครับผมนี่ดาบเซเมอร์อะไรต่างๆนะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นไม้พร้อมเล่นเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับนี่แล้วก็มีหมวกกระจกด้วยนะครับผมถ้าใครอยากเอาไปทำแบบเผ่า V4 ต่อก็ทำได้นะครับแต่ว่าของพวกนี้ก็น่าจะสุ่มนะครับผมอันนี้ก็มีผ้าคลุมคาตาคูรีนะครับผมส่วนผลในตัวก็มีเป็นนี่นะครับผลฟีนิกซ์นะครับผลได้นะครับแล้วก็ผลพานะครับผมแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่มีกระจกนะครับแล้วก็มีที่ครับสมอด้วยนะครับผมนี่ก็ฟาร์มอีกนิดหน่อยก็น่าจะได้สมอในรหัสนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับก็มีรหัสประมาณนี้เลยต่อไปนะครับผมพี่ก็ได้เป็นตัว6บัตรมานะครับผมก็มาพร้อมเล่นเลยนะครับผมก็นี่ max เลย600นะครับผมแล้วก็เป็นโมจิตื่นทุก skill นะครับผมนี่ทุก skill เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าทุก skill จริงไหมนะครับก็มาตรงนี้เลยนะครับเรามาเช็คกันเลย นี่นะครับแล้วก็เช็คไปนะครับนี่ครับทุกคนก็ตื่นทุก skill นะครับ Z X C V F แล้วก็ skill tab นะครับผมนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ให้มาเป็นตัว ดาบคู่มาพร้อมเล่นอะไรต่างๆนะครับก็คือใครซื้อไปจากร้าน CKCK Shop ก็เป็นรหัสพร้อมใช้เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับทุกคนก่อนจะจบคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอฝากร้าน CKCK Shop ด้วยนะครับผมก็เป็นร้านไก่ตันราคาสบายกระเป๋ากันนะครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับทั้งแฟนเพจก็จะมีกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมแจกรหัสบ่อยๆนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามเพจกันได้เลยไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย